สวัสดีครับสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์กับความงามนะอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของผมไปแล้วนะครับเรารู้ว่าผมเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรเนาะมันมีกระบวนการในการสร้างยังไงนะครับแล้วก็ไปรู้ถึงวิธีการในการดูแลมันนะแล้วก็วิธีการในการเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่เราชอบนะครับนั่นก็คือความงามของเส้นผมนะครับฉะนั้นนักเรียนก็ ศึกษาแล้วนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้นะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเรื่องของผมด้วยนะครับสำหรับครั้งที่แล้วนะเป็นแบบฝึกหัดใน Google Form นะครับสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของเล็บนะครับ ความงามของเล็บนะเล็บของเราเนี่ยดูซิเรามีทั้งหมดกี่เล็บนะและสภาพเล็บของเราเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับว่าเล็บของเรา มีการเกิดยังไงนะแล้วก็ดูแลยังไงแล้วก็มันบ่งบอกถึงโรคได้ด้วยนะครับของเล็บนะครับ เล็บของเราเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า nail นะครับมันก็มีโครงสร้างเนี่ยนะครับ อยู่ที่ปลายนิ้วเนาะประโยชน์ของเล็บเนี่ยนะครับ ประโยชน์ของเล็บก็คือเป็นโครงสร้างเนี่ยที่เอาไว้ป้องกันปลายประสาท นะครับที่อยู่ที่ นิ้วของเราเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นปลายประสาทเอาไว้ทำอะไรที่ปลายประสาทก็เอาไว้รับความรู้สึกนะครับฉะนั้นมันมีส่วนหนึ่งในการเอาไว้กันกระแทกแต่เกิดเราไปพูดถึงวิวัฒนาการของเล็บเนี่ยวิวัฒนาการคืออะไรคือการเปลี่ยนแปลงนะตั้งแต่อดีตไล่เรื่อยมาเนี่ยนะครับก็จะพบว่า เล็บเนี่ยเอาไว้ช่วยในการ หยิบจับนะครับเอาไว้ช่วยในการแกะ เนี่ยครับ ฉะนั้น เมื่อมันเปลี่ยนไปเราไม่ได้ใช้ในการแกะถ้านึกถึงสัตว์นะครับนั่นเองก็ไปนึกถึงพวกสัตว์ที่ต้องใช้เล็บอ่ะอย่างเช่นเสืออะไรเงี้ยเห็นไหมครับเอาไว้ฉีกเนื้ออะไรเงี้ยนะครับนั่นก็คือโครงสร้างที่เอาไว้ใช้ช่วยในการ ดำรงชีวิตของเขาเนาะแต่ตอนนี้เราวิวัฒนาการผ่านไปแล้วนะครับเล็บของเราเนี่ยก็เลยไม่ต้องใช้งานมากเอาไว้ป้องกันเฉยๆมันก็เลยมีสภาพแบบว่า ไม่ต้องแหลมคมมากนะครับเหมือนแมวแมวเงี้ยเอาไว้ขูดเอาไว้จับสัตว์อย่างเงี้ยนะครับ มันก็วิวัฒนาการมาแล้วแต่สิ่งมีชีวิตนะครับคราวนี้ตรงนี้ก็คือส่วนของ เล็บนะครับแต่ส่วนของเล็บเนี่ยตรงที่อาจารย์วงไว้เนี่ยมันเป็นส่วนที่โผล่ออกมาพ้นเนื้อเท่านั้นเองนะครับมันยังมีองค์ประกอบอีกหลายส่วนเล็บ ถูกพัฒนาอยู่ภายใต้เนื้อเยื่อของเรานะครับเล็บเนี่ยเป็นชั้นของหนังนะที่มันเป็นเซลล์ที่เสียสภาพแล้วคือตายแล้วนะครับและถูกผลักออกมาฉะนั้นตรงที่อาจารย์ไฮไลท์สีแดงเนี่ยนั่นคือเล็บเหมือนกันแต่มันอยู่ด้านในนะครับในเนื้อ เรามาดูวิดีโอเลย ฉะนั้นเล็บของเราเนี่ยนะครับมันจึงโผล่ออกมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น เอง
Nails are part of the integumentary system, which also includes the skin and hair.
เดี๋ยวจะปิดเสียงแล้วกันเนาะนี้เขากำลังบอกว่าเล็บเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราที่เอาไว้ป้องกันส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเอาไว้ใช้ประโยชน์ เริ่ม nail plate นี่คือส่วนที่มันโผล่ออกมาส่วน nail matrix เนี่ยคือส่วนเล็บเหมือนกันแต่อยู่ข้างในนะครับมี nail bed ก็คือเป็นเนื้อเยื่อที่รองอยู่ใต้ ของส่วนของ nail plate นะครับ nail plate ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของเคราตินนะครับคล้ายๆกับเส้นผมนั่นแหละนะครับเป็นโครงสร้างของโปรตีนนะที่ถูกผลักออกมานะครับโดย nail matrix nail matrix เนี่ยคือตัวที่เอาไว้สร้าง เนื้อของ เล็บนะครับเนื้อของเนื้อโดยมีการผลักออกมานะครับในแนวตรงแบบนี้นะครับผลักเนื้อเยื่อออกมาเรื่อยๆนะครับฉะนั้น เวลาที่มันเกิดเนี่ยนะครับมันก็จะมีการดันเนื้อเยื่อที่มันตายแล้วเนี่ยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเล็บของเราก็จะยาวไปเรื่อยๆนะ คราวนี้ เดี๋ยวนะ มันก็มีการดันของเนื้อเยื่อออกมาแบบนี้นะครับดูใต้นี้ก็จะมีกระดูกนะ nail bed นะครับตรงนี้ก็เอาไว้เป็นที่ที่ รองรับส่วนของเซลล์เนี่ยที่ตายแล้วเนี่ยออกมานะครับฉะนั้นถ้าเวลานักเรียนโดนของทับหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายของ nail bed ตรงนี้ได้นะครับนี่มาดูภายนอกอีก cuticle ก็คือส่วนเนี้ยนะครับก็คือเซลล์ของผิวที่ตายแล้วที่เอามาห่อหุ้มเนาะแล้วก็มี eponychium นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อเหมือนกันที่เอาไว้ติดระหว่างส่วนของผิวหนังเนี่ยนะครับกับส่วนของเล็บ แล้วก็มีใต้นี้อีกนะครับ นะ hyponychium นะครับก็เป็นส่วนของเนื้อเยื่อเนี่ยที่เอาไว้ติดนะครับคราวนี้เขาบอกว่าเล็บมือกับเล็บเท้าเนี่ยนะครับมีการงอกที่ไม่เท่ากันโดยเล็บมือเนี่ยจะยาวมากกว่าเล็บเท้านะครับแล้วก็เล็บมือที่ข้างถนัดเนี่ยจะมีความยาวเร็วกว่าแล้วก็ฤดูก็มีผลต่อการงอกของเล็บรวมทั้งสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เด็กๆเนี่ยเล็บจะงอกเร็วกว่าคนโตนะครับนี่ก็คือข้อมูลที่เราได้มาจากการ ศึกษาเรื่องเล็บเห็นไหมฉะนั้นเรื่องเล็บมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็มีคนศึกษานั่นก็คือกระบวนการวิทยาศาสตร์เขารู้ได้ไงว่าเล็บ มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับเนี่ยเขาก็ศึกษาตรงเนี้ยถ้าไปทำเล็บนะครับหรือนักเรียนลองเอานิ้วเนี่ยขูดขูดเอาก็ได้มันจะไม่ค่อยเจ็บมันเป็นเนื้อเยื่อตายแล้วนะครับขูดขูดตรงผิวตรงเนี้ยเห็นไหมนะ หรือตรงนี้ก็ตามนะครับเวลาเราเล็บดำเห็นไหมเราก็จะเอานิ้วเขี่ยนะครับเอาไม้บรรทัดเอาไม้จิ้มฟันเขี่ยเนี่ยนะครับนั่นก็คือโครงสร้างที่มัน เอาไว้ยึดเกาะเฉยๆนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจริงๆนะครับที่เขาศึกษามาแล้วเนาะแล้วก็มีการค้นพบด้วยนะครับว่าเล็บเนี่ยยาวอัตราส่วนเท่าไหร่ ต่อสัปดาห์ต่อเดือนอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ไปต่อเลยนะ มันมาก
สิ่งที่เล็บส่งสัญญาณเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ ทุกวันนี้เล็บถือเป็นองค์ประกอบอันสวยงามอย่างแท้จริงของร่างกาย เป็นที่คาดกันว่าธุรกิจน้ำยาทาเล็บทั่วโลกจะมีมูลค่าสูงถึง 15.55 พันล้านดอลลาร์ภายในปี 2567 อย่างไรก็ตาม ปรากฏว่าเล็บของคุณอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่สำหรับการออกแบบแฟชั่นที่สวยงามร่วมสมัยเท่านั้น แต่ยังเป็นกระจกสะท้อนสุขภาพโดยรวมของคุณได้อีกด้วย สี พื้นผิว และคุณสมบัติอื่นๆของเล็บจะสะท้อนปัญหาสุขภาพภายในของคุณได้อย่างไร มาดูกัน อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มแจ้งเตือนเพื่อเข้าร่วมกับเราในชีวิตสดใส สีเล็บของคุณ ในกรณีส่วนใหญ่ เล็บสีเหลืองหมายถึงการติดเชื้อรา ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาทันเวลา อาการนี้อาจแย่ลง จนเล็บของคุณอาจออกเป็นสีเขียวและกรอบแตกได้ ความเป็นไปได้อื่นๆของสาเหตุของเล็บเหลืองได้แก่ อายุที่เพิ่มขึ้น ปัญหาปอดที่เกิดจากการสูบบุหรี่ และการใช้เล็บอะคริลิกคุณภาพต่ำบ่อยๆ เล็บสีขาวที่มีแถบสีชมพูอยู่ด้านบน ที่เรียกว่าอาการเล็บเชอรี่ อาจเป็นสัญญาณของโรคหัวใจล้มเหลว ไตวาย เบาหวาน และปัญหาเกี่ยวกับตับ อย่างเช่นตับอักเสบหรือโรคตับแข็ง หรือบางครั้ง อาการเล็บเชอรี่ก็อาจเกิดจากอายุที่เพิ่มขึ้น หากเล็บของคุณซีดอย่างรุนแรง คุณอาจมีภาวะขาดสารอาหาร หรือปัญหาการไหลเวียนเลือดที่ถูกขัดขวางไม่ให้ไหลไปถึงปลายนิ้ว ในกรณีที่รุนแรง อาจทำให้เกิดภาวะโลหิตจางหรือขาดธาตุเหล็กในเลือดของคุณ เล็บสีแดงเข้มอาจบ่งบอกว่าคุณเป็นโรคหัวใจ หากรอยแดงขยายไปถึงด้านข้างของเล็บและล่อนออก นี่อาจเป็นสัญญาณของโรคแพ้ภูมิตัวเองที่เรียกว่าโรคลูปัส เล็บสีออกน้ำเงินหรือม่วง มักจะหมายความว่าร่างกายของคุณไม่ได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ รวมถึงสาเหตุที่เป็นไปได้อื่น ๆ ได้แก่ปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ และปัญหาปอด อย่างเช่นถุงลมโป่งพอง และโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง สีเล็บแบบอื่น ๆ อาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพต่างๆ ตัวอย่างเช่น หากเล็บของคุณเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล อาจบ่งบอกว่าคุณเป็นโรคต่อมไทรอยด์หรือปัญหาเกี่ยวกับโภชนาการ เล็บสีเทาเรื่อๆ มักเกิดจากการทานยาตามใบสั่งแพทย์ เช่นยาต้านมาลาเรีย พื้นผิวและเนื้อเล็บของคุณ เล็บเปราะแตกและฉีกง่ายมักเชื่อมโยงกับภาวะต่อมไทรอยด์บกพร่อง อย่างการขาดไทรอยด์ซึ่งเป็นภาวะที่ต่อมไทรอยด์ทำงานช้าเกินไป เล็บที่แห้งและแตกอาจบ่งบอกถึงการขาดวิตามิน A C และ B7 หรือที่เรียกว่าไบโอติน และอีกสาเหตุที่เป็นไปได้สำหรับปัญหาเล็บชนิดนี้ก็คือการใช้น้ำยาล้างเล็บมากเกินไป การที่ผิวเล็บขึ้นเป็นสันในแนวตั้ง มักเป็นสัญญาณปกติของอายุที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับริ้วรอยบนใบหน้า แต่ถ้ามันขึ้นมาอย่างชัดเจนตั้งแต่อายุยังน้อย นั่นอาจหมายความว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะขาดวิตามิน B12 หรือแมกนีเซียม เล็บเกิดเป็นสันในแนวนอนหรืออาการเส้นโบ มักเป็นผลมาจากการบาดเจ็บโดยตรงที่เล็บของคุณ อย่างไรก็ตามหากในแต่ละครั้งมีเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งเล็บ ก็อาจเป็นสัญญาณของการเจ็บป่วยที่รุนแรงแบบมีไข้สูงประกอบ เช่นไข้อีดำอีแดงหรือโรคปอดบวม เล็บเป็นรูขรุขระอาจบ่งบอกถึงปัญหาผิวหนัง เช่นโรคสะเก็ดเงิน กลาก และผิวหนังอักเสบ นอกจากนี้ยังอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของความผิดปกติเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกันของเนื้อเยื่อ เช่นโรคไขข้ออักเสบ ซึ่งเป็นโรคที่มีผลต่อข้อต่อของคุณ การเจริญเติบโตของเล็บ เล็บที่งอขึ้นเหมือนช้อนหรือโคอิโลนีเชีย เป็นปรากฏการณ์ที่เล็บของคุณดูเหมือนช้อน โดยมีขอบเล็บยกขึ้น และเป็นหลุมคล้ายช้อน นี่อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ามีการสะสมธาตุเหล็กในร่างกายมากเกินไป เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายของคุณผลิตธาตุเหล็กมากเกินไป และยังเกี่ยวข้องกับโรคโลหิตจาง ขาดธาตุเหล็ก โรคหัวใจ และการไหลเวียนเลือดไม่ดี ภาวะเล็บและนิ้วปุ่มเกิดขึ้นเมื่อส่วนปลายนิ้วของคุณขยายใหญ่ขึ้น และเล็บของคุณโค้งลงด้านล่าง การเจริญเติบโตของเล็บลักษณะนี้อาจเป็นสัญญาณของการมีออกซิเจนในเลือดต่ำ ซึ่งมักเกิดจากโรคปอด ภาวะเล็บที่โค้งลงยังอาจเกี่ยวข้องกับโรคตับหรือไต ปัญหากับหัวใจ โรคลำไส้อักเสบ และโรคเอดส์ เล็บที่แยกและไม่ติดอยู่กับฐานมักจะบ่งบอกถึงภาวะการได้รับไทรอยด์มากเกินไป คือภาวะที่ต่อมไทรอยด์ปล่อยฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป เล็บที่ดูหลวมไม่ติดแน่นกับฐาน ยังสามารถบ่งบอกถึงการติดเชื้อรา เชื้อราสะเก็ดเงิน การไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดี หรือภาวะแอมิลอยโดซิส หรือการมีปริมาณโปรตีนแอมิลอยด์ส่วนเกินในอวัยวะและเนื้อเยื่อ คุณสมบัติอื่นๆของเล็บ เส้นแนวตั้งสีเข้มที่ยื่นออกมาจากหนังที่ฐานเล็บจนถึงปลายเล็บนั้น อาจเป็นสัญญาณของเนื้องอกผิวหนังชนิดหนึ่ง เรียกว่าเมลาโนมา ซึ่งเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดที่ร้ายแรงมาก แม้ว่าเส้นเหล่านั้นจะไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดใดๆที่เล็บก็ตาม แต่มันก็เป็นการดีที่คุณควรจะรีบไปพบแพทย์ทันทีเมื่อสังเกตเห็น แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะเชื่อว่าแถบสีขาวหรือแถบมี เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการขาดแคลเซียม แต่มันไม่เป็นความจริง แถบสีขาวบนเล็บของคุณมักจะบ่งบอกถึงการขาดสมดุลสารอาหารประเภทโปรตีน มันยังสามารถปรากฏขึ้นหลังจากที่คุณได้รับพิษจากการรักษาโลหะหนักมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะไตวายนั่นเอง ผิวหนังสีแดงบวมรอบเล็บ มักจะบ่งชี้ถึงอาการอักเสบของฐานเล็บบริเวณที่ต่อกับเนื้อ หากการอักเสบนั้นมีอาการบวมเป่งร่วมด้วย อาจเกิดจากการติดเชื้อที่เรียกว่าการติดเชื้อพาโรนีเซีย ความเป็นไปได้อื่นๆสำหรับการเกิดสีแดงที่บริเวณรอยต่อฐานเล็บ รวมไปถึงความผิดปกติของเนื้อเยื่อที่มีความเชื่อมต่อกัน คือโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือลูปัสนั่นเอง และนี่คือโบนัส กับวิธีการทำยาบำรุงเล็บด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้าน นำน้ำมันโจโจบา 4 ออนซ์หรือ 118 มิลลิลิตร น้ำมันวิตามินอ e 4 ออนซ์หรือ 118 มิลลิลิตร น้ำมันอะโวคาโด 3 ออนซ์หรือ 89 มิลลิลิตร น้ำมันองุ่น 2 ออนซ์หรือ 59 มิลลิลิตร และน้ำมันอัลมอนด์หวาน 2 ออนซ์หรือ 59 มิลลิลิตร มาผสมจนเข้ากันดีในขวดยาทาเล็บ ใช้ส่วนผสมที่ได้นี้ทาตรงหนังกำพร้าบริเวณฐานเล็บ และนวดลงบนผิวรอบๆเล็บของคุณ จากนั้นถูน้ำมันส่วนเกินที่มือ เหมือนกำลังทาโลชั่นบำรุงมือ ทำซ้ำได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการ โดยเฉพาะหลังการสัมผัสกับน้ำ น้ำยาบำรุงเล็บที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านสูตรนี้ จะช่วยให้เล็บและหนังบริเวณฐานรอบๆเล็บของคุณ ชุ่มชื้นอย่างเหมาะสม เพื่อให้ผิวรอบๆเล็บของคุณมีสุขภาพดีขึ้น และนุ่มนวลมากขึ้น ข้อมูลที่นำเสนอข้างต้นมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นข้อมูลเท่านั้น หากคุณสังเกตการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ที่เล็บของคุณ อย่าลืมปรึกษาแพทย์ก่อน เพื่อดูว่าคุณต้องการการดูแลเป็นพิเศษหรือไม่ เล็บของคุณบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพคุณได้บ้าง แชร์สิ่งที่คุณค้นพบให้เรารู้ในช่องความคิดเห็น อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้ แชร์ให้เพื่อนของคุณ แล้วกดติดตาม อยู่กับเราที่ชีวิตสดใส
โอเคก็เราก็รู้แล้วเนาะว่าลักษณะของเล็บนะครับสีของเล็บเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีผลต่อ ร่างกายยังไงก็เป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยมันคือเนื้อเยื่อที่ตายแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นมันก็ถูกผลิต มาจากด้านในของร่างกายก็คือเซลล์ของเรานะครับฉะนั้นการที่เซลล์ทำงานได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็ เกิดมาจากสารอาหารหรือว่าสิ่งที่เรารับเข้าไปเนี่ยนะครับหรือความผิดปกติมันเกิดภายในมันก็ส่งผลต่อเซลล์ของเรานะครับฉะนั้นอันนี้อีกอันนึงอันนี้ดูเล่นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะ ไม่เปิดให้ยาว เป็นคนที่
รับอะไรดีจ๊ะ
เขาดูแลเล็บนะครับเขาดูแลเล็บของเขาเนาะเป็นความเชื่อของเขานะครับที่ นี่ดูนิ้วเขาเห็นไหม เนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของความชอบนะเขาก็ทำให้เล็บยาวเนี่ยมันดูดีเห็นไหมเขาก็ทำการทาสีนะครับ เป็นมนุษย์เล็บยาวฟังเสียงเขานิดนึง
บนนิ้วครับ เหมือนอย่างกับเรานี่แหละ แต่คนปกติทั่วไปนี่ถ้าว่ายาวหน่อยก็ต้องตัด ยาวโค้งขดเป็นวงแบบที่มีใครเห็นไหมครั้งแรกเป็นต้องทึ่งและก็แทบจะไม่เชื่อว่านี่คือเล็บของคนครับ เล็บที่ยาวที่สุดคือนิ้วโป้งนะครับยาวถึง 28 เซนติเมตรส่วนนิ้วอื่นก็ลดหลั่นตามมาครับแต่เล็บทุกนิ้วจะยาวไม่ต่ำกว่า 20 เซนติเมตรซึ่งเฮียประสิทธิ์จะไว้ที่มือข้างซ้ายข้างเดียวเท่านั้นแต่นอกจากเรื่องความยาวของเล็บแล้วสิ่งที่น่าทึ่งและก็แปลกตาก็คือรูปร่างของเล็บที่ยาวโค้งเป็นวงครับ และสิ่งที่เป็นคำถามจากหลายๆคนมากที่สุดก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของเฮียประสิทธิ์ว่าจะทำได้ปกติอย่างเราๆหรือไม่ครับเพราะว่าเล็บที่ยาวขนาดนี้จะต้องเป็นอุปสรรคและทำอะไรได้ไม่สะดวกแต่เฮียประสิทธิ์บอกว่าไม่มีปัญหาครับสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายเหมือนอย่างเราๆครับ
นี่ดูนะครับ
อ่าตรงนี้
นี่ครับมือจะเข้าอย่างเงี้ยจะไปวิธีอย่างนี้นะครับ
มีวิธีไหมมีวิธี ครับ
เข้าไปตามร่องอย่างนี้ดูนะครับ ผมจะเข้าไป
อืม
นี่ครับ
เสี่ยวมันเกี่ยวมากเลย มีเกี่ยวบ้างไหมมีแบบ
ถ้าคน มีก็มีครับ แต่ว่าเราอยู่ทุกวันครับมันชินนะครับ อันนี้คือเฉพาะผมนะ
อ่า อ่า
ถ้าคนอื่นทำไม่ได้ มันจะโผล่มาครับนี่เราต้องไปตามร่องของมันนะครับนี่ครับ
อ่า อืม
ตอนนี้เราต้องกดไว้ เพื่อจะดึงออกมาอย่างนี้ครับ
อ่า
เดี๋ยวกรอนิดนึงนะ
สำหรับหลายๆคน พุทธครับเป็น
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ
เอาอะไรมาต่อที่นิ้วตัวเอง
นักเรียนต้องทำตามไหมก็ไม่จำเป็นต้องทำตามแต่ว่าการที่เขาไว้เล็บยาวได้เนี่ยนะครับเขาก็มีวิธีการดูแลมาดูการดูแลของเขา
ทองและแข็งแรงแบบนี้เพราะแกดูแลเป็นอย่างดีครับต้องเคลือบด้วยน้ำยาเพื่อความแข็งแรงนะครับไม่ให้หักง่ายมันตกแต่งทาเล็บให้เป็นสีทองเงางามอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นสีที่เฮียประสิทธิ์ทามาตั้งแต่เริ่มไว้ไม่เคยเปลี่ยนสีครับแต่ก็น่าสงสัยครับว่าเอ๊ะถ้าเล็บยาวขนาดนี้เข้าไปร้านเสริมสวยทางร้านเขาจะทำให้ไหมและจะไม่งงแย่นะว่าเอ๊ะผู้ชายอะไรทำไมไว้เล็บยาวขนาดนี้
โอ้โหเขาปล่อยเล็บยาวอย่างนี้เลยเหรอคะโอ้ยอย่างนี้ที่ร้านไม่กล้าทำอะค่ะคือเล็บเขายาวมากอะแล้วถ้าทำเล็บเขาหักไปคือเราไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้อะค่ะคือจะได้แค่ตัดหนังอะค่ะตัดเล็บก็ไม่ได้แต่งเล็บก็ไม่ได้เพราะคือเล็บเขายาวมาก
เลยลองไว้บ้าง
ผมไม่ได้ตัด
มี พี่กะเอาไว้ไปถึงไหน
ผมคิดว่าถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องถ่ายบัตรประชาชนผมน่าจะเอาไว้ไม่ต่ำกว่า3 หรือ 40 เซนนะครับ
ครับ
นับว่าเป็นโชคดีของพวกเราชาวไทยซึ่งครับที่ได้เห็นเล็บมังกรของเฮียประสิทธิ์นะครับผู้ซึ่งน่าจะมีเล็บยาวที่สุดในประเทศไทยครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเจอใครที่เล็บยาวกว่านี้
ก็เอาไว้ดูนะครับว่าเล็บเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็สามารถเอาไว้เพื่อ ช่วยด้านความเชื่อได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ มีความสุขมากขึ้นเนาะสมมุติว่าเราเล็บยาวนะครับ คราวนี้อีกทริคนึงเนาะสำหรับเราเนี่ยนะครับเฉพาะเด็กผู้หญิงเนาะแล้วหรือเด็กผู้ชายบางคนก็ได้นะครับที่อยากไว้เล็บยาวเนี่ยแล้ววันนี้เราก็อาจารย์ก็จะมี กลเม็ดเคล็ดลับจาก YouTube มาให้นะครับเกี่ยวกับ
คุณครูสมิธถูกจับกุม
การไว้เล็บ
เย้วันนี้ไม่ต้องเรียนแล้ว
นะ ดูซิเขามีทริคอะไรบ้างนะครับความคิดสร้างสรรค์นะ
เมแกนเป็นนักเรียนที่ดีมาก เพราะงั้นเธอจึงยกมือขึ้นเพื่อตอบคำถาม ว้าวว้าวเดี๋ยวนะ ดูเล็บเธอสิ <laughs> มันก็แค่กาวร้อนเองเธอ ทาเล็บปลอมด้วยวาสลีน จากนั้นเพิ่มกาวร้อนที่มีกากเพชรสวยๆลงไป จุ่มนิ้วมือของคุณในน้ำ แล้วลูบให้ทั่ว จนมันเรียบและบางลง เสร็จแล้วให้ดึงกาวที่แข็งตัวออกจากเล็บได้เลย จากนั้นก็ตัดแต่งส่วนเกินให้พอดีกับเล็บของคุณ ทำทั้งหมด 10 ชิ้นเพื่อให้ครบทั้งสองข้างไปเลย ก็ได้แค่ติดมันเข้ากับเล็บด้วยเทปกาวสองหน้า ใช้ยาทาเล็บสีใสเคลือบอีกชั้นก็เป็นอันเสร็จ ก็เมื่อวานนะสิฉันไปงานปาร์ตี้ แล้วดันลืมถอดมันออกอะแต่เล็บพวกนี้เวลาเต้นมันดูโดดเด่นสุดๆไปเลย ฉันนะเป็น queen ในปาร์ตี้ด้วยอะแล้วตอนนี้ฉันก็เป็น queen ในห้องอีกด้วย และเล็บกาวพวกนี้ถอดออกง่ายๆ เอ้ยคาบเรียนน่าเบื่อชะมัด ต้องขอบคุณพระเจ้าที่เอากาววิเศษมาให้ฉัน เมแกนมาลองดูเล็บใหม่ของฉันกันเถอะ ขั้นตอนแรกให้ตัดขวดกาวเปล่าออกครึ่งหนึ่ง แกะฉลากออก จากนั้นทากาวร้อนไว้ที่ซิป ติดอีกครึ่งเข้าด้วยกัน แล้วติดฉลากที่พิมพ์ลงไป ทีนี้ก็แค่ใส่ไม้แคะตะไบเล็บ แล้วก็กรรไกรตัดเล็บเข้าไป มาดูสิว่าในขวดกาวนี้มีอะไรซ่อนอยู่ นี่มันร้านทำเล็บแบบพกพาชัดๆ แต่ว่าคุณครูสมิธไม่โอเคอย่างแรงกับของเสริมสวยพวกนี้ นี่ส่งชุดทำเล็บนั้นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยนั่นมันแย่สุดๆ ดูเล็บของคุณสิ คุณต้องได้รับการดูแลมากกว่าใครเลยนะคุณครูสมิธ เราจะเรียกตำรวจด้านความงามมานะ พวกเขาคงจะช่วยเราได้ ตำรวจด้านความงามมาแล้ว ทุกคนต้องได้รับการตรวจ แล้วคนไหนที่มีเล็บชุ่ยๆจะต้องถูกจับ เล็บของเธอดูดีมากซินดี้ เยี่ยม เธอออกไปได้ แล้วตำรวจความงามก็เริ่มค้นหาต่อไป แต่เมื่อสาวคนนี้จะดูเหมือนไม่เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แล้วการทำเล็บของคุณครูสมิธล่ะ เธออยากได้ผู้ช่วยทำเล็บดีๆสักอัน เริ่มแรกเราจะเอาสมุดโน้ตออกมาจากเคส แล้วหากระดาษสีสักแผ่นมาปิดที่ก้นกล่องแบบนี้ ตัดแผ่นยึดออกเป็นชิ้นๆ แล้วใช้กาวร้อนติดด้านหนึ่งของแผ่นยึดเข้ากับขวดยาทาเล็บ ส่วนอีกด้านก็ติดไว้ในเคสแบบนี้ ติดขวดน้ำยากับปากกาตกแต่งเล็บลงไป ทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อใช้ทำเล็บอยู่ที่นี่แล้ว อย่าทาเล็บพร้อมกับปากกาเพ้นยังไงล่ะ แถมขนาดก็เหมาะสำหรับครูด้วยนะ มันเหมือนกับสมุดโน้ตธรรมดานี่เอง งั้นมาเริ่มทำเล็บกันเถอะ แล้วตอนนี้คุณครูสมิธก็ไม่ต้องอายเวลาประชุมผู้ปกครองอีกต่อไป แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าน่ะ ก็เพราะว่าสาวตาฟ้าอยากได้การทำเล็บที่สดใสมากไงล่ะ คุณตำรวจจะดูแลมันเอง มาออกแบบสไตล์ทำเล็บสำหรับหนอนหนังสือกัน ดึงบางส่วนของกระดาษกาวออกจากสมุด ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อทำเป็นหนังสือเล่มจิ๋ว จากนั้นติดกระดาษโฟมแวววาวไว้ด้านบนสุด ตัดปกหนังสือเล่มหนึ่งให้มีขนาดพอดีกับสมุดด้านใน ให้ปิดมันเข้ากับสมุดโน้ตโดยใช้เทปกาวสองหน้า จากนั้นทาเล็บของคุณด้วยน้ำยาสีชมพู แล้วติดสมุดเล่มจิ๋วเข้าไปที่เล็บ โดยใช้เทปกาวสองหน้าอีกครั้ง ว้าว นี่มันดูสร้างสรรค์จริงๆ ทีนี้สาวตาฟ้าก็แอบเขียนคำตอบข้อสอบเอาไว้ที่สมุดโน้ตเล็กๆ แหมช่างเป็นเคล็ดลับเล็บที่ดีจริงๆ <laughs> เมแกนขอให้ตำรวจความงามแต่งเล็บสวยๆให้เธอเหมือนกัน มาดูกันเถอะว่าเขาจะทำยังไง เริ่มจากทาเล็บด้วยน้ำยาสีดำ แล้วใช้พู่กันเล็กๆกับสีอะคริลิกสีขาวเพื่อวาดเป็นรูปสามเหลี่ยม สัญลักษณ์คณิตศาสตร์ สูตรทางเคมีและกายภาพ จากนั้นทาเคลือบด้วยน้ำยาสีใสเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุด ขอบคุณนะคะ และแบบนี้แหละเหมาะสำหรับนักเรียนเกรด A สุดๆ ขอโทษนะ ครั้งต่อไปฉันอยากได้ใบประกาศนียบัตรวาดบนเล็บของฉันด้วยอ่ะ ทำไมทุกคนลืมคุณครูสมิธไปล่ะ เธอเองก็อยากทำเล็บแบบสวยๆด้วยเหมือนกัน ง่ายมาก ตัดสามเหลี่ยมแบบนี้ออกจากยางลบสีสวย จากนั้นตัดแต่งเพิ่มเติมเพื่อทำให้เป็นรูปตัว A อ๋อ แล้วก็เครื่องหมายบวกกับรูปตัว B ทำเป็นเกรดยังไงล่ะ แล้วติดที่ปั๊มนี้กับเล็บของครูเลย เรียบร้อย ทีนี้คุณครูสมิธก็สามารถให้คะแนนโดยใช้เล็บของเธอได้ง่ายๆเลยล่ะ แค่จุ่มที่ปั๊มลงในสีก็เสร็จ เป็นการออกแบบเล็บที่มีประโยชน์สำหรับคุณครูมากเลย สาวตาฟ้าชอบวาดภาพด้วยดินสอเหมือนกับวูล์ฟเวอรีน นี่เป็นไอเดียที่น่าสนใจสำหรับตำรวจความงาม ถ้าเธอประสงค์อยากจะมีเล็บแบบวูล์ฟเวอรีน เราจัดให้ เริ่มจากทาเล็บด้วยยาทาเล็บสีขาว มืออีกข้างก็เหมือนกัน จากนั้นวาดดินสอที่กลางเล็บโดยใช้สีอะคริลิกสีเบจ ทาเคลือบรูปของดินสอด้วยน้ำยาสีใสแบบนี้ แล้วโรยกากเพชรลงไปด้วยสีที่ต่างกันในแต่ละนิ้ว ที่เหลือก็แค่ใช้กาวติดไส้สีไม้ไว้ด้านบนของเล็บก็เรียบร้อย เยี่ยมไปเลย นี่คือเล็บสีไม้ของจริง เธอสามารถใช้ได้ไหม ลองดูเลย ว้าว ฉันพร้อมสำหรับคาบเรียนศิลปะสุดๆไปเลย เรามีคาบเรียนแฟชั่นแบบจริงจังด้วยนะ แถมยังศึกษาเกี่ยวกับเทรนด์ในช่วงนี้อีกด้วย นิตยสารแฟชั่นบอกว่ายังไง ไข่มุกกำลังมาแรง งั้นเรามาใช้พวกมันทำเล็บกับแต่งหน้าดูเถอะ ทาเล็บลงบนนิ้วโป้ง นิ้วกลางและนิ้วก้อยด้วยสีขาว จากนั้นทานิ้วที่เหลือด้วยน้ำยาสีใส แล้วทาน้ำยาสีใสลงบนเล็บสีขาวแบบเดียวกัน ติดไข่มุกที่ตัดครึ่งไว้รอบๆของเล็บ แล้วปิดเล็บทั้งหมดของนิ้วกลาง ใช้ขนาดที่ต่างกันเพื่อความสวยงาม เล็บหรูๆเนี่ยมันอะไรอ่ะ ดูเทรนด์มากเลย แถมไข่มุกก็ดูแวววาวสุดๆ อะแต่เดี๋ยวก่อน เธอยังไม่เห็นการแต่งหน้าของฉัน มันต้องเข้ากับเล็บฉันแน่ๆเลย ทาอายแชโดว์สีมุกไว้ที่เปลือกตาด้านบน แล้วใช้กาวติดลูกปัดไว้ตามเส้นแนวขนตา แบบนี้ทำเป็นอายไลเนอร์จากไข่มุก จากนั้นทาปากด้วยลิปกลอสแบบใส ว้าว อายไลเนอร์ไข่มุกดูมีสไตล์ เก๋ไก๋แบบสุดๆ โอ้โห เมแกน เธอดูเหมือนราชินีสุดๆ ทุกคนในโรงเรียนจะต้องได้เห็นไข่มุกของฉัน พวกเรากำลังทำบอร์ดแฟชั่นอยู่ Oops เหมือนสาวตาฟ้าจะเผลอเอากาวติดเข้ากับกระดาษเข้าที่นิ้วเธอ แต่คุณครูสมิธได้ไอเดียขึ้นมาทันที คุณสามารถทำอะไรกับเจ้านี้ได้บ้างไหม แน่นอนอยู่แล้ว ง่ายๆ แค่ทายาทาเล็บสีขาวลงไป แล้วใช้พู่กันเล็กๆกับสีอะคริลิกสีน้ำเงินเพื่อวาดเส้นแนวนอน จากนั้นเพิ่มเส้นขอบด้วยสีแดงเพื่อให้ดูเหมือนกับหน้าสมุด เพิ่มเกรดลงไปก็เสร็จ มันคือสมุดบนเล็บยังไงล่ะ นี่คือการออกแบบที่ดีที่สุดในโรงเรียนเลย มันจะกระตุ้นให้คุณขยันเรียนมากขึ้น โอ้โห คุณครูสมิธชอบสุดๆ
ฉะนั้นเห็นไหมว่าความคิดสร้างสรรค์นะก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง
คุณชอบการทำเล็บในโรงเรียนของเราไหม
ความสุข
ถ้างั้นคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าไอเดียไหนที่คุณอยากจะลองทำมันที่โรงเรียน ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง
นะ
เพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆ จากช่องทรุมทรุมของเรานะจ๊ะ
โอเคเนาะฉะนั้น
คุณครู
ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เมื่อมันผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของเราแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะสร้างความงามให้กับ เราได้เนาะฉะนั้นที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยนะครับเขาก็ทำผ่านกระบวนการคิดกระบวนการทดลองมาหมดแล้วนะแล้วก็นำมาเสนอให้กับเรานะครับฉะนั้นจะเห็นว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้น่าเบื่อนะและยิ่งเรารู้นะครับว่า สาเหตุของการทำต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าผลของการทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับมันก็จะได้ความน่าเชื่อถือมากขึ้นรวมทั้งใส่ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะสร้างผลงานที่มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะเขาก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยนะครับให้กับเราได้นะครับฉะนั้นการทำเล็บบางครั้งก็อาจจะเกิด เชื้อรานะเราก็มีวิธีการรักษานั่นเองก็หายา รู้วิธีว่าต้องรักษายังไงนะครับไม่ได้ปล่อยให้ร่างกายเนี่ยมันต้องทรุดโทรมไปจากเชื้อราที่มันติดนะหรือว่า เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่เล็บเราจะมีวิธีการดูแลยังไงนะครับก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผลักออกมานะก็รอเวลานะครับแล้วก็รู้วิเคราะห์โรคต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับเราได้นะโอเคสำหรับวันนี้เรื่องเล็บนะครับเมื่อจบแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับนั่นเองก็ไปทำใน Google Form เนาะมี2แบบฝึกหัดแล้วนะครับสำหรับวิทยาศาสตร์กับความงามแล้วก็ย้อนกลับไปนิดนึงวิทยาศาสตร์พื้นฐานนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องเล็บเนาะสวัสดีครับ